คนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอกพี่จ้า พี่จ้า
เมยลี่ ถ้าป๊ามารู้ว่าแกบ้าผู้ชายอย่างเนี้ย รับรอง บ้านแตก
เธอคนนี้ชื่อเหมยลี่ สาวไทย เชื้อสายจีน
หน่วยนี้จะซอยถึงจะใส่หมอถ้อย
อาม่าแกว่าไงเหรอแม่
อาม่าแกบอกว่านมแกมันก็ไม่ค่อยมี แล้วยังจะแต่งตัวโป๊อย่างนี้อีก
ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด สถานภาพโสด
แหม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 จำพี่เขาไม่ได้เหรอ เอาวัลลี่ไปเป็นเมียเหอะเฮียอายุสามสิบแล้วยังซิ่งอยู่เลย
งานอดิเรกรัว
มันไปโดนอะไรมาเนี่ย
วาย
เท่าไหร่
สี่
แก้วเหรอ
ขวด
เฮ้ยลี่กลับบ้านเถอะพวกกูอยากรีบกลับไปฉลองเงินไทยกับผัวว่ะ
นี่เพื่อนแต่งงานทั้งทีนุ้ยรีบกลับไปไหนอะ
มึงไม่เคยมีแฟนมึงไม่เข้าใจพวกกูหรอกว่ะ
ก็เพราะว่ากูอยู่กับพวกมึงนี่ไง ถึงไม่มีใครมาจีบ
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่ง
ฉันเหงา
ใจ
ฉันกินข้าวคนเดียวมาเกือบสองเดือนแล้วนุ้ย
จะต้องพบเจอกับรักที่
แหม ก็บอกให้หาแฟนสักคน
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นอย่างไร มีจริงใช่ไหม
ไหนแม่บอกว่าจีบผู้ชายก่อนมันน่าเกลียดไง
เหรอ ฉันเคยพูดอย่างนั้นด้วยเหรอ
ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ถ้ามีแฟนแล้ว เขาไม่ว่างมากินข้าวกับเราเลย ไม่มีเวลาไปไหนมาไหนกับเราจะมีแฟนทำไมวะ
ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง